ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอายุมันแค่ตัวเลข 75 ปียังปิ๊งทั้งกายและใจนะ <laughs> จะบอกให้อ่างทอง
อันดับหนึ่งคือ
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
ที่เป็นชายใจซื่อถือรักเดียวยิ่งอื่นหมื่นพันไม่ข้องไม่เกี่ยวไม่แล
อันดับสองคือ
สุขภาพจิตใจ
สุขภาพจิตใจ
พูดไม่เต็มปากว่าชายผู้นี้อายุ 75 ปีแต่เขา 75 ปีแล้วจริงๆย่าง 76 มากว่า 2 เดือนแล้ววัยเด็กไม่มีเงินเรียนหนังสือด้วยพ่อแม่เป็นคนจีนมีลูกมากจับอาชีพค้าขายมาแต่วัยหนุ่มขายยาดมยาอมยาหม่องตามวัดมาก่อนแล้วเข้าสู่วงการการเมืองท้องถิ่นเป็นสจ.ในเขตจังหวัดอยุธยากับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพเก่าๆ1คันแต่ด้วยความรักเรียนเขียนอ่านใฝ่รู้ใฝ่ขายเขาจึงเรียนแพทย์แผนไทยเรียนขายตรงและเปิดมินิมาร์ทคู่กับร้านขายยาเนื่องจากได้ภรรยาเป็นพยาบาลกิจการรุ่งโรจน์ร่ำรวยด้วยเขารู้จักพูดปวปากหวานมิใช่ปมปากแมวเหมือนคนบางคนร้านขายยาของเขาก้าวหน้าสู่ number one ในอ่างทองแต่ที่เราอยากให้มองคือการรักษาสุขภาพของคนในวัย 75 ปียังเป๊ะขับรถคนเดียวไปได้สุดเหนือสุดใต้
อาหารการกินเป็นส่วนหนึ่งเมืองไทยเราเสรีทางด้านการซื้อกิน
ครับ
คุณจะดึกดื่นค่ำคืนแค่ไหนคุณก็ได้กินซื้อสินค้าสะดวกซื้อนะอาหารพวกนี้ซ่อนไปด้วยทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจะเลือกซื้อเลือกกินในสิ่งที่ร่างกายต้องการสังคมเมืองไทยซื้อสินค้าแบบเสรีกินแบบไม่มีข้อมูล คุณกินลักษณะว่าอยากกินไม่ใช่หิวแล้วกิน โบราณเขาว่าคุณกินเมื่อหิว อย่ากินเมื่ออยาก ถ้าตราบใดที่คุณกินเมื่ออยาก ตราบนั้นคุณก็จะได้สิ่งที่มันไปสะสมในร่างกาย ทำให้คุณเนี่ย มีสุขภาพ ที่ซ่อนไปด้วยโรคภัย
สรุปว่าชีวิตคนเราจะยืนยาวแข็งแรงด้วย
การดูแลตัวเอง
การดูแลตัวเองนะ
สรุปไปสรุปมาคงต้องตามต่อกันอีกตอนเรื่องการดูแลสุขภาพของเขาขอรับ
โป๊ะเชะไหมฮะ
โตเชะ
โดนใจไหมฮะ
โดนใจ
<laughs>
หนุ่มอ่างทองมาหลงรักน้องการดาวแม่สาวชาวนาแม่สาวชาวนาบ้านทุ่ง อย่าตัดไมตรีปีนี้ไม่ใช่หนุ่มกรุงพี่ก็เป็นชาวทุ่งอยู่จังหวัดอ่างทองเหมือนกันเรารักกันน้องอย่าหวั่นไปเลยนะน้องพี่จะทำนาลงน้องเก็บเงินซื้อทองมามั่น ข่าวดีๆกับพี่คำรณคนเหมือนกันแต่สุขภาพไม่เหมือนกันนั่นเนื่องเพราะเรายังดูแลสุขภาพของเราไม่ดีพอนะ <laughs> จะบอกให้อ่างทอง ถ้ารักกับพี่จะให้เป็นเทพีอ่างทองพี่จะพานวลน้องไปไหว้หลวงพ่อวัดชัยโย